สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพียร วานรชาแนลนะคะ บ่ายแล้วนะคะ หิวนะคะ หิวอาหาร เรามากินอาหารง่ายๆกันเถอะนะคะ เราจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยว เรือเลิศรสนะคะ ที่เคยนำเสนอไปนะคะ อันนี้เราทำจริงๆนะคะ ในครัว ก็ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำพอประมาณสักหนึ่งถ้วยนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ตอนนี้ เตาแก๊ส อันผลิตเราก็กำลังทำงานนะคะ หั่นผักบุ้งใส่ กี่เส้นนะเนี่ย โอ้ยร้อน ร้อนนะคะร้อนนะคะ ค่อนข้างร้อน ถุงมันค่อนข้างจะเหนียวนะคะต้องใช้กรรไกร วันนี้เรานำเสนอ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ ถ้าเรากดน้ำร้อนจากกระติกน้ำร้อนใส่เฉยๆเนี่ยมันจะ เส้นมันยังแข็งอยู่นะคะ ก็เลยต้องใช้เตาแก๊สช่วย ดูสิว่าจะเป็นเช่นไร วันนี้หิวเราต้องทำอาหาร ได้แล้วนะคะทัพพี คนหน่อย ใส่แก่ๆนะคะลูกหลานใกล้จะเลิกเรียนแล้วแหละนะคะ แต่บังเอิญย่า รู้สึกหิวก๋วยเตี๋ยวขึ้นมานะคะ เป็นอาหารที่ง่ายที่มีอยู่ในครัวนะคะ เราจะเพิ่มอะไรดีเนาะ น่าจะเพิ่มไข่สักฟองเนาะ เพื่อเพิ่มโปรตีนนะคะ เด้อแม่นอยู่ เกือบไม่ถูกหม้อนะคะ คั่วไข่ใส่เล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มโปรตีนแทนลูกชิ้นหรือว่าเนื้อหมู เพราะว่าอยู่ในครัวเรามีไข่ก็ต้องใช้ไข่นะคะ เส้นอ่อนหรือยัง อ่อนนุ่ม ผักบุ้งเราก็ ถูกลวกไปด้วยนะคะ เพราะผักบุ้งนี่เราไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่า เขาเก็บมาจากท้องไร่ท้องนานะคะ ก็ ถ้าจะเรากินสดๆเลยก็รู้สึกจะไม่ปลอดภัยนะคะ ต้องมีการลวกนึ่งหรือว่า ต้มยำทำแกงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มันไม่เหมาะที่จะกินสดๆกับส้มตำอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็น ผักบุ้ง เส้นแดงๆยาวๆนะคะ หม้อเดือดผุดๆแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเริ่มหิวตามหรือยัง เราปิดแก๊สก่อนนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงมันจะมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 ซองนะคะ มีเหมือนน้ำ ซีอิ๊วนะคะดำๆ ตัวนี้ กะทิผงนะคะ กระเทียมเจียวหอมกรุ่น แล้วอันสุดท้าย ก็เป็นน้ำสีดำๆนะมีพริกด้วยพริกผง นะคะ มีพริกผงอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ใส่เข้าไปจนหมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปลดอัตราลงมันอาจจะไม่อร่อย เรียบร้อยนะคะ ในการทำก๋วยเตี๋ยว เรือลือรสของเรา น่าทานไหมคะ อร่อยนะคะ ไปออกนอกครัวกันนะคะ เรา ไปทานด้วยกันนะคะ เอาถ้วย หม้อแบบนี้มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า มันสามารถ ยกแล้วก็เทได้เลยนะคะ ไปกันค่ะนอกครัวเลย ท่านหิวหรือยังคะที่อยู่ทางบ้าน รู้สึกหิวกับเราหรือยัง อันนี้เต็มถ้วยเลยนะคะ อันนี้ว่าจะใส่น้ำเล็กน้อย แต่ว่า <laughs> มันก็เยอะอยู่นะคะ พอเทแล้วมันก็ ชักจะเลยไปอีกนิดนึง พี่อุ้มนอนพักผ่อนอยู่นะคะ ก็จะเดินไปทาง หัวเขานิดนึง มาค่ะ น้ำเราก็พร้อมแล้ว น้ำเท ลองดูนะคะ ชิมคำแรกจะเป็นยังไง ไม่ผิดหวังนะคะ อร่อย อร่อยอยู่นะคะ อันนี้ขนมบ้าบิ่นนะคะ ไว้กินทีหลัง ตอนนี้มันยังร้อนอยู่กินเส้นไม่ได้ ก็เลยเป็นคนไม่มีเส้นไปก่อน กินผักเคียงก็คือผักบุ้งไปก่อน พอดีตอนนั่นน่ะ ตอนเช้านะทานข้าวเที่ยง 11 นาฬิกามันก็เลยหิวเร็วนะคะ แต่ถ้าเรา ทานตอนเย็นประมาณ 16 นาฬิกานี่ไม่ทาน มื้อค่ำอีกเลยจนถึงสว่าง ก็จะลดความอ้วนได้ไปในตัวนะคะ ก็คือว่า ต้องกินก่อน 16.00 นาฬิกานะคะ ถ้าเราจะลดความอ้วน คือเราไม่ต้องว่า ข้าวเย็นไม่ต้องกินนะ เพื่อลดความอ้วนไม่ถูกนะคะ ก็ต้องกินแหละ แต่ว่า เรากินตั้งแต่วันหน่อยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ จบกันที่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเลอรสของเรานะคะ สวัสดีค่ะ